ครับผมสวัสดีครับพ่อกันอีกแล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลานะครับ มื้อนี้ก็มายิงปลาแม่น้ำโขงอีกคือเก่าแล้วครับมากับทีมงานอีสานสายครัวนะครับ พันโจกครับพันโจกออกไปแล้วครับนี่มุดไปแล้ว น้องหมากยุงเทิงนะครับ ส่วนทั้งลุ่มนะครับเป็น ไอ้กุ่นกับไอ้พันนะครับ แล้วก็พานเขียวดำซิ่งนะครับ มากัน6 คนครับมื้อนี้ คุณครับพันโจกลงไปแล้วครับ เอาถ่ายรับชมคลิปใต้น้ำเลยครับ ลุยๆครับผมลุยแก้ว มาลุยกันเลยครับผม ตอนนี้ก็จะมุดลงมาแล้วครับ นี่ครับดำลงมาแล้วครับถึงพื้นด้านล่างแล้ว นะครับ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับมื้อนี้ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของปี2568นะครับ สำหรับการดำยิงปลาแม่น้ำโขงนะครับ เพราะว่าน้ำเริ่มขุ่นจัดแล้วครับตอนนี้เป็นมัวๆคือน้ำมาเข่าแล้วครับ แทบจะมองบ่เห็นแล้วนะครับตอนกลางวันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ขนาดตอนกลางคืนเปิดไฟส่องยังเห็นแค่นี้ครับ พอลางๆมัวๆครับนี่ครับพ่อปลาเก้งนะครับปลากระมังนะครับจังหวะนี้ขอยิงก็ละเรียบร้อยครับผม ยิงเอาหมานนะครับแต้มแรก แหกหมานครับพี่น้อง ใส่ทอดครับใส่ประมาณฝ่ามือกลางครับตัวนี้ นี่ครับ ยิงเอาหมานกัน ใส่สูตรไอ้กุ่นกันยิงเอาหมานมาครับ คันบ่ยิงมันสิบ่ได้ยิงเลย ปลาเก้งน้อย เอาลุยกันต่อครับ ตัวแรกได้มากันแห้วแล้วครับปลาเก้งครับ น้ำก็ออกจากคุ้นคุณครับ แนมป่ายากขนาดครับ มุดลงมากับหัวต่ำหิน เบื้องลวดคุณบ่คุณนะครับ ขนาดกล้องอยู่ไปปลายปืนนะครับยังเห็นขนาดนี้ ส่วนคนยิงอยู่ด้ามอยู่ท้ายปืนอุปปะเพียครับปะเพียเรียบร้อยแล้ว ซับแล้วครับจังหวะนี้ น้ำมันคุณก็ดีอย่างหนึ่งครับปลาก็บ่ค่อยเห็นเฮา <laughs> ปลามันก็ตามมัวให้กันแล้ววะ คนก็แนมบ่เห็นปลาปลาก็แนมบ่ค่อยเห็นคน พอๆกันครับบ่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ คือว่าที่ได้ตัวน้อยๆยิงออกจะดีแตกใส่แตกออกเบิดเลย ลุยกันต่อครับลุยกันต่อได้2แต้มละ ปลาเก้งตัวหนึ่งปลาเพี้ยน้อยตัวหนึ่งนะครับ รอดแห้วละมือนี้ ครับลงมาจะได้เอามืออยู่หินไว้ครับย่านหัวต่ำของยานี่ <laughs> หน้ามันคุนครับหน้ามันคุน มองบริษัทครับจังหวะนี้ปลาเก้งไงครับซับไปแล้ว มุดมาจะเอครับปลาก็ตื่นคนคนก็ตื่นปลาคือกันยานี่ มุดลงมาจะเอกัน ปลากิ้ง สวยๆครับ สวยๆเต็มจานรุ่นนี้ ลุยกันต่อนะครับได้3ตัวละ ปลาเก้ง2ปลาเพี้ยน้อย1นะครับลุยกันต่อครับ3แต้มละ ผมก็บ่ค่อยอยากมุดโอ้ลงมาพ่อปลาเพี้ยอีกแล้วนี่ นี่ ปลาเพี้ยปลาปากวะ โอ้ปลาปากปลาปากปลาปากครับปลาปาก โอ้ยยังบ่เอาพ่อมาพ่อปลาเก้งไง สับปลาเก้งนะครับ ปลาปากตัวใหญ่ตัวน้อยก็ปลาเก้งครับ ก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายยิงปลาเก้งแทน น้ำมันขุ่นมองบ่ชัดครับ ปลาน้อย <laughs> ปากน้อย ปากก็เปลี่ยนปากน้อย โอ้เปลี่ยนเลย เอาเก็บแต่ปลาน้อยแล้วมื้อนี้ ปลาใหญ่คือสิบ่มีวาสนาสิเห็นน้ำหมู่หรอกครับเพราะว่าน้ำมันขุ่น ดวงบ่ดีอีหลีมุดบ่ไปพ้ออีหลีก็บ่ได้มันดอกครับตัวใหญ่ๆนะ น้ำแบบนี้นี่บ่ต้องหวังหลายครับ เก็บปลาน้อยมาไว้ทอดดีกว่าครับ <laughs> พ่อนี่แม่นยิงแม่นจับเอาโลดครับ จังหวะนี้พ่อปลาอย่างว่าลอยผ่านไปบางอย่างนี่ โอ้ ปลาปากหรือเปล่าหรือปลาปากเปลี่ยน สับไปแล้วครับจังหวะนี้เดี๋ยวมาถาเบิ่งกันครับว่าปลาอหยัง ผมก็เห็นบ่ชัดคือกันนะครับ นี่ก็รถปลาน้อย <laughs> ตอนนี้เห็นเก็บรถปลาน้อยอย่างเดียวแหละ พอได้ทอด ลุยกันต่อครับ เก็บปลาน้อยได้5แต้ม6แต้มนะครับนี่ ขี่ก็มีกับเขา ได้กับเขาวกินแล้วล่ะไปมื้ออื่นเช้า <laughs> ได้ปลาทอดแล้วครับ มีปลาติดมือแล้ว บ่เสียเที่ยวแล้วครับ ถึงจะเป็นปลาน้อยก็สร้างมัน สภาพน้ำแบบนี้ได้ปลาก็ถือว่า โอเคแล้วครับนี่น้ำแนมบ่เห็นมันนี่ เฮ้ยปลาเพี้ยหรือเปล่าบางอย่างนี่ น่าจะเป็นปลาเพี้ยครับผมหาเลี้ยมก่อน เห็นคีบสันหลังมันบางอย่างนี่ ใส่วะ นั่นดินั่นดินั่นดิ ยิงนะครับยิงแล้วแล้วก็ดึงออกมาเลย ดึงกระชากมาเลยครับตัวบ่ใหญ่ดอก ประมาณเกือบโลนี่แหละ โลนึงเนี่ยประมาณนี้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ รุดวะ ตัวดำเลย <laughs> ลูกกระลุด โอ้ยใจไทย พอเลย ตัว ขาวเลย เออของก็ เออของก็ เอียงนะลักเอียงนะ นะครับลุยกันต่อเลย ได้มาเพีย2แต้มละมาเบิ่งช็อตนี้พ่อป่าอย่างนะครับมุดลงมาแล้วครับ มุดลงมาฮอดพื้นนะครับ ซองไปตามหินแล้วก็จ้าเอกับปลาเพี้ยครับซับไปแล้วครับ โอ้ยหมานปลาเพี้ยละได้3แต้มนะมือนี้ แต่ว่าตัวว่าใหญ่ดอกไส้ประมาณเกือบโลนี่แหละ ปลาเพี้ยน้อยส่วนหลาย โอ้ฟอร์ดตัวน้อย <laughs> เก็บอย่างเดียว สะสมไปก็ได้ฟักลาบ ตัวใหญ่ไม่เห็นก็เอาปลาเล็กนี่แหละ ปลาใหญ่ๆหายากก็หากินแต่ปลาน้อยนะครับมื้อนี้ ดีแล้วที่มันยังได้ปลาครับ ยังมีคลิปมาให้ FC ได้รับชมครับ คันบ่ได้ปลานี่โอ้ยบ่อยากจะพาก <laughs> เบิ่งสีน้ำโลดผู้ใดอยากมุดก็มุดโลดเอ้ยพ่อปลาเพี้ยอีกแล้วครับ ปลาเพี้ยปลาเพี้ย ยิงยิงยิง นอนอยู่แบบนั้นมันบ่เห็นคนครับ หินบังไว้ตามันไว้มันบ่เห็นแสงไฟบางอย่างนี่ ซับเอาโลดละผมก็ได้ เบิ่งโตครับว่าโตซ้ำใดครับน่าใส่ไล่เลี่ยกันล่ะกับโตบางอย่างนี่ รุ่นสะสมมาฟักลาบครับ วัดขึ้นครับเอาสักโตใส่โล แต้มก่อนกลับ มีต่อไม้อย่างนี้นะ คือต้นมะพร้าวเลย ครับ ใส่โลครับก่อนขึ้นน้ำ แจ๋ว ผมขึ้นน้ำละ ขึ้นน้ำแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยหมาน เบิ่งป่าจับบ่รถอันนี้ป่ามือคุบเอาบ่มีแผลนี่เห็นบ่นี่ ไม่มี คุบเอาคือกบคือเขียดนี่ ได้ พี่อะซ้ำนี่ล่ะ เฮ้ย พันเขียวปลาคังมาใส่มือนี่นะ โอ้พันเขียวปลาคังบ่มาบ่มือนี่ <laughs> โอ้นี่พันไปลอยมาได้ใส่แล้วปลาเพี้ยตัวนี้ ปานนั้นลอยมาว่าได้ปลาน้อยปลาน้อยเพิ่นว่ามีแต่ปลาน้อย พันจกอีกแล้วพันจกมื้อนี้ มันอีกแต้มนี่หก มื้อนี้ได้หกปลาเพี้ยนะ เมื่อวานเมื่อก่อนหันได้เก้า นี่ของไอ้กุล 3 4ละ3กว่าเกือบ4บ่ซั่นก็4ขวด แม่นบ่เออสาสิบุละบ่ซั่นก็4ก็กลัวบ่เลย นี่โลกลัวนี่ โลกลัว น้ำบ่ใสครับมื้อนี้ เบิ่งโฉมหน้านายพรานแต่ละท่านสวยกันเลย สวยสวยสวยไปละ เอาคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันอีกปีหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ